อุ้ยกัดท่านผู้ชมตามโดนโอ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้ยตามมาท่านผู้ชม น้ำเป็นไผ่เลยชะโด โอ้โดนโดนติกกี้ติกกี้ โอ้ย โอ้ย โอ้โดนตะวิมเบสตะวิมเบสปลาอะไรไม่รู้ครับใหญ่ ผมไลฟ์สวัสดีครับ ครับ อุ้ย ตามไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ย โดนปะ อะไรปลาอยู่ปะ อุ้ยโอ้ เบามือวัดแรงเกิน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำ อ่างนี้เขาเรียกว่าอ่างอะไร ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเป็นอ่างที่น้ำไหลเป็นต้นน้ำของ อ่างเก็บน้ำ ห้วยไม้เต็งนะครับ ก็จะไหลเข้าอ่างนี้ก็จะไหลไปที่ อ่างห้วยไม้เต็งวันนี้ผมก็เอาเรือมาลง ก็มาเลาะตีปลาช่อนนะครับ ดูหมายครับนี่ครับ หมายก็ลักษณะประมาณนี้ ก็เป็นจอก ที่แบบเริ่มจะแบบเหี่ยวๆตายไปแล้วครับ นี่ก็เป็นกอพง ปลาก็จะอยู่ข้างใต้สาลายใต้จอกเนี้ยครับเดี๋ยวลองย้ำดูครับนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ มีเวลาครึ่งวันครับวันนี้ฝนก็ครึ้มเลยแล้วลงเม็ดแล้วด้วยโอเคครับเดี๋ยวไป ชมคลิปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะมีแต้มให้ท่านผู้ชมรับชมกันหรือเปล่า
แม่งให้ดีเลยกู
ให้ท่าไปเลย ฮะ
ผมเขี้ยวๆแล้วล่ะ
อุ้ยกัดท่านผู้ชมตามโน่นโอ้ยไปชน ตัวโคตรดีครับท่านผู้ชม โอ้ยตามมาแล้วมัน นี่ครับ
โลอะ
ซีซ่าป๊อปใบพัดครับตัวนี้ โอ้แล้วมันกัดแล้วมันกระชากลงไปเลยครับ แบบโอ้ตามมากัด ปากแดงเลยอะเดี๋ยวลองย้ำนะครับ
ตามมาสามว่ะ
แล้วเก่งนะก็มันตามมามันเอาจริงวะ เฮ้ย ปลาตามปลาตามปลาตามเดี๋ยวเราก่อน นี่ไงไอ้สัตว์ โอ้โหนี่ไง ไอ้สัตว์กระลุกมา กัด กัดลูกปลา ยังไม่กัดมันกี้มันตามมาทีมันมากัดลูกปลา
มันเรียกออกมาจริงนะ
โอ้เลยครับทิกกี้
โอ้โห
ไม่ได้กดกล้องไม่ทัน
ไปค่าย
โอ้ย คน
ช้อนยักษ์
จิ้มที่หน้าจอที
มัน
จิ้มที่หน้าจอที
เห็นแล้ว ย้อนแสงหน่อยอ่ะได้แล้ว
โอ้โห
ต้องย้ำ
ท่านผู้ชม นี่ สกี้ครับ ก็จังหวะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนแบตพอดีครับกดไม่ทัน นี่ครับสกี้35โอ้โหโคตรช่อนเลยครับตัวนี้ อ้วนตับเลยอะ นี่ครับ ก็ผมตีย้ำครับร่องเนี้ยแล้วไหลไม้ครับมันกัดช่วงนี้ครับดูดแค่นิดเดียวตุ๊บผมกะว่าไม่โดนผมจะกอให้มันแบบ ให้มันตามอีกหน่อยจังหวะกระชากไปเลยครับโอ้โห ปลาช่อน โอ้ยสวยงามจัดแต้มนี้โอเคครับจะตามมาต่อ อ่างนี้มีอะไรให้ค้นหาเยอะ
กี่
แล้วก็ให้รถเครื่องอีกคันหนึ่งด้วย
หัวหี่มึงซื้อ11 ฟุตก็พอแล้ว
เออดูดิเห็นปะถ้าคนเดียวด้องอะ แล้วเมื่อวานขึ้นตรงนั้นคิดดูดิ ไปคิดดูทีแรกเอาหัวขึ้นอะ คิดได้ไหมปล่อยปุ๊บกระดกไอ้สัตว์ต้องกลับ
ห่างอีก
เรียบร้อย โอ้เป็นลมอ่ะกะว่าจะไปต่ออ้างบนนู้นต่อไง กลับเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ อยู่ที่หมายตกปลา ของทับหลวงนะครับตอนนี้ก็เช้ามืดเลย นะครับตัวนี้ก็อยู่ใต้สะพานก็ หลักๆวันนี้ก็จะตีเป็นปลาช่อนนะครับ วันนี้สินค้าที่ผมใช้ก็เป็นสินค้าของค่ายบางกอกฮุกเกอร์นะครับตอนนี้ดูครับ นี่ก็เป็นเช้าอากาศเช้ามืดเลยก็เดี๋ยวพายไปข้างหน้านะครับข้างหน้าโน้นจะมีหมายค่อนข้างที่สวยเยอะนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามผลงานกันเลยก่อนว่าวันนี้จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมากน้อยแค่ไหนครับ
มา
โอ้โหเฮียดอกนี้ไม่กัดกัดดอกไหนวะ โดนซิกกี้ซิกกี้ซิกกี้ ซิกกี้ ซิกกี้
สวยด้วย
ซิกกี้ครับ
ขอหน่อยได้เปล่า
ซิกกี้
โอ้ย
เต็มเพดานเต็มเพดานเต็มเพดาน นี่ครับ ซิกกี้35จากค่ายมังกรฮุกเกอร์ครับโอ้โหปลาช่อน ผมตีลายนั้นไปไม้แหม่โคตรสวยไม่กัดแต่ย้ำไม้2เรียบร้อยเลยครับนี่ครับซิกกี้35เต็ม เพดานบนครับตัวนี้ก็เป็นสายนะครับ สายใช้งานแบบโคตรง่ายครับจะกอกดคันตั้งคันเลยสายหมดช้าเร็วก็เราก็ control เอาเลยนะครับน้ำหนักดีตีไกลดูจากระยะที่ผมตีครับตีไกลมากก็เช้านี้ก็อยู่ที่คลองทับหลวงครับปลาช่อนไซส์สวยเลยครับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานผมไปที่ ต้นน้ำ ห้วยไม่เต็งนะครับโดนปลาช่อนใหญ่ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กัดอีก2 ทีวันนี้ขอต่อเนื่องมาเลยมาต่อที่ทับหลวงนะครับ นครปฐม ฝากไว้ด้วยนะครับซิกกี้35นี่ครับปลาช่อนไซส์สวยเลย นี่โอเคครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน อุ้ย ตามไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยโดนโอ้ย โดนปะ อะไรปลาอยู่ปะ อุ้ยโอ้โหเบาๆมึงวัดแรงเกิน
ป่าไม่ไปหากันต้องกันเลยว่า
ขี้กัดอยู่เลยเมื่อกี้
ยูมันก็ข้าวเดินจะดูไผ่พังเลย อ่าเอาล่าว่า
อุ้ยกัดโอ้ย กัดไปโดนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซ้ำอีกทีครับ เลยต้นมะพร้าวมาป๊อบเลย ไปดีไปดีต้องย้ำ อุ้ยโดน swimbait ปลาอะไรไม่รู้ครับใหญ่ มีไซส์ swimbait ฮุกเกอร์ swimbait ปลาฮุกเกอร์ swimbait โอ้โห ติดต่อครับ โอ้โห ฉันอ่ะ จะหลุดโอ้โหเรียบร้อยครับ swimbait ครับ ปลาโคเกอร์ตัวนี้น่าจะเป็นสีสะท้อนแสงโอ้โหช้อนใหญ่อีกแล้วครับ นี่ครับ ก็วันนี้ผมก็มากับ น้าเจหัวเรือก็ตีกบยางตัวใหญ่ครับมาที่เนี้ยมันค่อนข้างที่ใช้เสียง กบยางเบ็ดแรด5 เซน ครับผมดูแล้วว่าตีมันเงียบๆมาเลาะชายเนี่ยมันเงียบๆผมก็เลยลองใช้ swimbait ดูว่า ถ้าเกิดว่าใต้น้ำมันน่าจะดีเพราะว่าที่เนี่ยมันเลนค่อนข้างที่เยอะผมว่าปลาช่อนมันน่าจะคุดเลนผมเลยใช้ swimbait นะครับตัวนี้ลองให้มันแบบ ใกล้ๆกับพื้นๆนิดหนึ่งนี่ครับเรียบร้อยท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะถึงโลไซส์เกือบๆนะ8-9 ขีดนะตัวเนี้ย นี่ครับ swimbait ลองมากดกุดลงไปเลยครับก็ฝากไว้ด้วยครับ swimbait เหยื่อของค่ายปากโคเกอร์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยครับบ่ายธรรมชาติอย่างนี้กับปลาช่อนก็ใช้ได้ชะโดก็ใช้ดีนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วย
โอ้ย นี่ครับกัดเบ็ดแรดเข้าไปเต็มปากเลย ช่อนคลองทับหลวงครับ
กินข้าวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยววนไปสุดนู้นแล้วก็วนกลับ จากที่เราตีมาเมื่อเช้าอีกรอบนึง พอข้างบนนั้นไปไม่ได้ครับรกเดี๋ยว กินข้าวครับซื้อข้าวมาจากเซเว่น ข้าวผัดปูอ่ะ สุกกว่านี้ ประทังชีวิตได้ ไม่กินข้าวเลย หนูว่ากินไม่ลง
เพื่อนกูมีอะไรรีวิวเพื่อนกินข้าว โอ้โหว่า
ขอตีโอ้โห อุ้ยกัดกระโดนดีนี่กระโดนดีกัดกระโดนดี swimbait อีกแล้วกระสง ใหญ่ส่งสายสวย ส่งสายสวยเลยครับกัด swimbait อีกเลยครับผมตีมา ผ่านตอหญ้าเนี่ยครับกอไม้ไผ่นะครับกองเพเบ็ด เนี่ยครับ จังหวะก่อนขึ้นกลับบึกเลยครับ ตอนนี้ครับกระสงสายสวยครับผมไม่ทราบว่า <laughs> ตอนที่วัดแล้วตอนที่ช็อตที่มาเนี่ยกล้องมันจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าจังหวะมาแบตกล้อง GoPro หมดพอดีครับก็ นี่ครับ กระส่งไซส์สวยเลยครับ กับ swimbait ใช้งานได้ดีเลยครับ swimbait ไซส์เนี้ย ก็สินค้าของบางกอกฮุกเกอร์ตัวเนี้ย ผมเห็นว่าเช้ามันผิวน้ำมันเงียบๆผมก็เลยใช้ swimbait นะครับลองตีใต้น้ำดูใช้งานได้ดีเมื่อก่อนหน้านี้ก็โดนช่อนใหญ่ตัวหนึ่งและนี่โดนก็ส่งไซส์สวยเลยครับก็สวยงามครับ swimbait ฝากด้วยสินค้าดีๆจากค่ายบางกอกฮุกเกอร์ ตัวเบ็ด decoy ครับตัวนี้วัดไม่มีสะดุ้งเลยนี่ครับแข็งโป๊ก คมแข็งโอเคครับฝากไว้ด้วย ครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ อากาศก็ปิดๆด้วยวันนี้แล้วก็มี ชาวบ้านคนพื้นที่ลงประทัดกวนด้วยก็ สายๆมันก็เริ่มเงียบแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เกือบเที่ยง หลักๆวันนี้เมื่อเช้าผมก็ลงก่อนผมก็ใช้งานผิวน้ำนะครับมาเป็นซิกกี้35ก็ได้ปลาช่อนมา แล้วพวกสายๆ ผิวน้ำเริ่มเงียบผมก็ใช้ตัวนี้ swimbait นะครับ ใต้น้ำใช้งานได้ผลเลยได้ช่อนใหญ่มาตัวหนึ่งกระสงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอฝากสินค้าจากค่ายบางกอกฮุกเกอร์ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นซิกกี้ swimbait นะครับที่ผมใช้ ก็เร็วๆนี้จะมีซิซ่าป๊อป ตัวใบพัดมาจำหน่ายนะครับก็เดี๋ยวติดตามทางเพจบางกอกฮุกเกอร์แล้วกันว่าจะมีวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับก็สำหรับผมก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับสำหรับวันนี้ผมกับอาเจก็ต้องขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปคลิปต่อไปวันนี้ต้องกลับลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ อุ้ย ตัวใครวะปลาใครวะ เฮ้ย ปลาสองตัววะ